เดี๋ยวเอาซื้อขนมอันนั้นเด็กแพทมาให้ ปากพิโชค
สวัสดีค่ะ
เอาแม่กิน
FC ทุกคน ณิชาจะเช็ดตัวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามณิชาหน่อย
ข้าจะโปแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม แพมเพิร์สยังบ่เต็มซ้ำ ใส่โดนละแพมเพิร์สอีหล่า แพทเอ้ย เอาเสื้อมาให้ได้เด้อ แพทเด้อ ดิ หัวเลยเด้อ
มัด
จะเอาทำไม เอาทำไม เอาทำไม เอาทำไม
เยะสินะ
หายใจแฮงแท้
แน่นท้องหรือเปล่า
เออ น่าจะแน่นท้องแล้วเนี่ย หายใจแฮงๆ เลย อีหล่าอย่ากินหลายเลยลูกเอ้ย อ้วกเลย อ่ะ เซ็กซี่แฮะ เซ็กซี่แฮะ ตะกอน อะจุ๊มนัง อะจุ๊มนัง ขนม
มา
นุ่งเสื้อ นุ่งเสื้ออีกแล้ว อุ้ย หนาวบ่ คือสั่นขนจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เสื้อนี่แพงเป็นกะ หนึ่ง สอง สาม เย้ เอาไหมแพท
หายใจฟืดกินหลาย
ลากกินหลายลูก บ่ต้องนั่งบ่ต้องนอน นั่งก่อน ให้มันย่อยก่อนเด้อ
ตะปูดปูด
ง่วง เงียงเบิ่งมือนะ มือนะซองนะ ซอง
มักฟังได้เวลาดีฟังนี่
เอาไปแพ้ กินลายบ่เคย เจ้าดาวดากินลายนะ เอาไปกินเลย
เคยมีเสียงไปบังคับ
ซองแท้ซองแท้ซองว่า
ให้ใจ เขาให้สิ่งเลือกเอง เจ้าเองเป็นคนที่ทิ้งเขา เป็นคนเก่า
โอ้ อีล่าเอื้อมเป็นตายานเหตุกันอ้วก
เขาคือ
มันเริ่มสิย่อยละ
และเจ้าคงจะเสียดาย ที่มาใส่หาย
ซองแท้ซองว่าพอมีเล่นกีตาร์
เขาอยู่ในหัวใจ
ใส่ใจ ใส่สมองของเจ้าย่าน
แล้วน้ำแพท
เขาเต็มใจ
โต
ได้
จัดไป
ส่ง ยังรีดเป็นเอากีตาร์อีกล่าไปเอารีดอ่ะพี่ ตึงอ่ะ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 ตึง
หม้อไปเลย
เอามาเสียบน้ำจิ้มไปเกาหลี น้ำจิ้ม
ใจกินน้ำปะเนี่ย
บอก กิน กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วยังกินข้าวเปียก
ไป
กินข้าวเปียกมาแล้ว อิ่มแล้ว
อยู่บ่ไหม
กินบ่ไหวแล้ว
สี่ลำสูตรดั้งเดิม
แผ่นเด้อ เอาจะออกมานะ ไปไป
แล้วมัมมัมบอก ได้เห็นเขาเต็มติบข้าวแล้วกับมัมมัม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงสิตัว
ไม่จะเอาลงแม่
เดี๋ยวมอไซค์บอก
ไอ้
ระวังลวกขาเด้อ
อีน่านั่งดีๆ นี่ดังโก๊ก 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 ว้าย น่ากินจังเลย บ่ไหวแล้ว กินไม่ไหวแล้วนะ
เอาไม้ตะเกียบซูพอลูก
ไป
มาตะเกียบ
ลิซ่าก็ยากได้ ถ้ากินน้ำได้บ่ ลิซ่ากินน้ำได้บ่นะ
กินข้าวเหนียว
แล้วก็จำ
ตั้งแต่เมื่อคืน
มันเบิด
นั่นแหละ
เอาถ้วยน้ำจิ้ม
เอามาเลย เอาถ้วยน้ำจิ้ม
ซองนี้ได้ซองฮะ ซองมาของกินซอง อันเด็กเฮ็ดปากเงียบๆ เงียบๆ มันยากเลย แพท เฮ็ดปากเงียบๆ เงียบๆ แพท แพทเอ้ย มากินน้ำได้บ่ เอ้ยแพท หาว เอ้า สินอนบ่ อู้ อยากนอนละ หาว
เป็นอะไรตาดำตาแดง
อยากนอน หาวเมื่อกี้นี่
นอนบ่นอน
นอนบ่เต็มตื่น ถ้าก็นอนลงเลย
ขอบตาวันนี้ดำ
กินปลาไปยัง
เจ้า เจ้า
ลิซ่า
พัก
ลิซ่า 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 อีหลายะ นั่งอยู่นี่ล่ะ อีหลาไปซื้อเอาขนมมากินมาเด้อ เอ้ยแพท นี่เด้อ ขนมเอ้ยแพทตัวนี้เด้อ ปลาพริกโต๊ะ โต๊ะพริกปลานี่เด้อ
เอาเส้นพิโซ่ โซ่พิเส้น
ถ้าแกะน้อย ฮะ แล้วกินบ่ได้ลูก ได้น้อยอยู่ ได้กินกิน นะ ได้น้อยเด้อ เด้อ ได้ขนม ดีใจได้ขนม ขนมไปแผ่นมาเล่นก่อน นี่ อันนี้ก็จะอ่อน มันบ่แข็ง ทีหลังนี่ เอ้ย มักห่อใหญ่ มักห่อน้อยอีก เอ้ย บ่ธรรมดา อันนี้เด้ นี่เด้ ปลาปลา อันนี้ปลาปลามัมมัมนี่ นี่ปลาปลา นี่ปลาปลามัมมัม ปลาปลามัมมัม ปลาปลา ປາປາມາມເດີ້
ປອມເຫັນກິນແນວແປກໆເລີຍ.
ຍີ່ປຸ່ນນະ.
ນີ້ຫຍັງໄຟ
ຍີ່ປຸ່ນເປີດ
ຍີ່ປຸ່ນ ຍີ່ปุ่ນເອົາສາຫຼ່າຍກິນກັບຍີ່ປຸ່ນ ສາຫຼ່າຍກິນກັບຍີ່ປຸ່ນ.
ມາປຸ່ນມາເປັນ.
ຖ້າກິນບໍ່ໄດ້ນະ ເບິ່ງແທ້ເບິ່ງວ່າ.
ມັນກໍເຂຍ່າກໍເທ່ຕົວ ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມສຸກີ້ແມ່ນບໍ່? ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມຫວານ.
ແພດເມື່ອກີ້ນີ້ຍ່າງຜ່ານທຸລຽນແພດເອີຍ ບ່ອນເກົ່າຫັ້ນ ແລ້ວວັບເລີຍຊື້ເລີຍ ຊື້ມາເລີຍ.
ຢ້ານບໍ່ເປັນຕາກິນ ຊື້ກໍໄດ້ ມັນແມ່ນນ້ຳຈິ້ມໄກ່ບໍ່?
ແມ່ນ
ສຸກີ້ ມັນຂຽນສຸກີ້ນະ ເປັນຫຍັງວ່າມັນຂຽນສຸກີ້ຢູ່?
ໃສ່ຈັກໜ້ອຍ ເອົາເປົ່າ?
ເອົາກິນ.
ເຮັດໄດ້ບໍ່ກິນ?
ກິນ.
ຢູ່ນີ້ກໍຈະກະດາ
ພໍແລ້ວ.
ຊ່ວຍໆ ເຮົາໄປໃສ່ເລີຍ.
ຄຶ່ງໜຶ່ງ.
ເອົາ
ມັນຊິຫວານ
ໄດ້ກິນບໍ່ໄດ້ລູກ ມາຍັງນ້ອຍຢູ່ ແມ່ຍັງກິນນະ ແມ່ເປັນສາວຍັງກິນເດີ້.
ດຶງໄປຕັກ
ເມືອບ້ານຊື້ຂະໜົມແບບນີ້ ເມືອໃຫ້ບັກຄຸງພິງກັບອີນາງ ເພາະມາຕົວະ ເຊເວັ່ນ ເຊເວັ່ນເປັນຕາແຊບຕະຫຼາດນ້ອຍໆ ແນວແປກໆນະ. ໃຫ້ກັນຕີໂຕໃດ ເອີ ໂດນັດບໍ່? ໃຫ້ກັນຕີໂຕຫັ້ນ ໃຫ້ເທົ່າຫອນກັນມາຕີໂຕຫັ້ນ ຕີໃຜ ປະຊາຖາມ ຕີໂຕຫັ້ນ ໂຕບໍ່ໃຫ້ເວົ້າອ່ະ ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າໃຫ້ນາງວ່າ ມັນເວົ້າເປັນຕາຊັງມາອີກນາງ. ຄົບແຕ່ລະ ມຶງນອນບໍ່ພໍບໍ່? ລານອນບໍ່ພໍເດ້ ຮະ? ເອີ ເງິນບາດເດ້.
ແມ່ກິນນົມຫຼາຍບໍ່?
ນົມຫຼາຍບໍ່? ເອົານອນ ນອນ ຫາກຊິອອກ ຊີວິດຍັງຫາຍໃຈ <laughs> ຢູ່ແຮງ ເອື້ອມສອງຮອບສາມຮອບແລ້ວເຊົາແບບນີ້.
มันเป็นลำบาก
เพราะให้กินเนี่ย บ่นอน เอาขึ้นมางอแง
เด็กน้อยอย่างบ่ดูตัว ถ้ามันดูตัวมันก็ผอมนะ
มันบอกเอา ขนาดยามกลางคืนเอาตัวใส่มันมันยังหูเลยว่า อันนี้ตัวอันนี้
เป็นหยัง
หายใจแง่
ดูตัวละบ่
เพราะหันมันกินดูจ้ะ
ดูตัวอีแลจังบ่ตุ้ยลอกตัวเองเด้ คือสิตีเป็นนมค่ะบ่แม่นนมค่ะนะ
เอาแง่
แต่ว่าไปหาหมอหมอก็ว่าพอดีเนาะไม่ได้อ้วนนะหมอว่าพอดี
มัน ห้างมันแข้งขามันก็ยาวด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันนี่เบิ้งมันนี่มันตุ้ยเฮาเบิ้งมัน
แต่พอไปชั่งน้ำหนักหมอก็บอกพอดีสมส่วน
จะ7-8 เดือนในสนามมันต้อง7-8 โลเนาะ
อืม ขาน้อยก็เรียกคือ
จำมั่มหัว
เออ เดี๋ยวมันจะเดือดห่าง
มันใหญ่กว่าแพทอีกเบิ้งห้างนี่เบิ้งห้างมาละ ตอนอีแพท
พวกกีดื้อ
ตอนอีแพทยังน้อยกับตุ้ยเจ๊
เพิ่มไปได้ดึงผมเขาตึก
พี่แพท
ตุ้ย
ตอนอีแพทยังน้อยกับตุ้ยเจ๊
ตุ้ย
แม่อย่างว่าจังน้อยมันจ้อยค่ะ
คือแบบนี้ตุ้ยแค่กระหนาใหญ่ไปเป็นที่ละ
ใหญ่มาแต่งร่างเลยแบบคือเลย แมงจิ้งจกมันก็คือ แมงจกแหละ ขาดยาว
ขาอย่างยาว
เดี๋ยวนี้ใครได้ตุ้ยตัวเนี้ยนะ ไปกินเด็ก
น้ำหนักคนที่ทอดหาซิบแล้ว
เลี้ยงน้องกินหลาย
น้ำหนักคนเท่าไหร่มา47เป็น48แล้วมั้ง ที่ทอดหาสิบแล้ว
เดี๋ยวไอ้ว่ามันก็ขนาดคือแม่
เออเมื่อก่อนคนที่ทอดหาสิบ
เมื่อวานเลย
กูไม่ได้ยินเสียงหัวเลยมานี่หัวไหม
แต่มาแรกอัน
Good boy หม่ำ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  good boy good boy
ไม่ยังจืดเลย
หม่ำหม่ำเก่งมาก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 
จอย ดี
มันนุ่งเสื้อสีนี้นะครับผิวได้ไหมขาวชั่วเลย มันจะบ่บ้าอีนางบอก บ่บ้าบอก
ระวังได้เลี่ยมถุง
มามาโอ้เรื่องเล่นหน่อยมาสิบ้า
เดี๋ยวน้อง
นี่นี่โอ้ยป่าปลาเกะเอามาให้นี่นะ ป่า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 มัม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 ป่าป่าได้ป่าป่ามัมมัมป่า ป่าอู้มีตานำ ป่าโลมาคนไหนนี่ไหนนี่ไหนป่าโลมาปลาเกะอะเพลงมันเพลงมันบ่เอานั่นนะบ่เอาโนโน่ ตา แพทเสื้อ แพทกินแล้ว ป่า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 อีนางก็ตุ๊กตาให้เราอยู่ เด้มันก็ตุ๊กตาให้ละอยู่อีนาง เออเออเอออ่ะอ่ะป่าเอออ่ะป่าป่าเออ ป่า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  ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ເຄື່ອງຫຼິ້ນອີຫຼ້ານີ້ເດ້ ຫຼາຍໆນີ້ ນີ້ເດ້ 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 ນ້ອງບອງກໍຢູ່ນີ້ເດ້ຊັ້ນນະ ນ້ອງບອງ ນ້ອງບອງຫຼືພີ່ບອງ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ມີຖ່ານແລ້ວບໍ່ນ້ອງບອງນີ້
ບໍ່ໄດ້ຊາດແບັດ.
ແລ້ວນ້ອງບອງບໍ່ມີຖ່ານກໍບໍ່ເວົ້າ
ເ
ນີ້ເດ້ ໂທລະສັບອີຫຼ້າກໍມີເດ້ ແມວ ໂອ້ຍ ເຫັນໂທລະສັບແລ້ວມັກເນາະ ຄຸບເລີຍ. ຮັລໂຫຼ
ເອົາໄວ້ກິນ ມັກກິນເລີຍ.
ຮັລໂຫຼ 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 ນີ້ເດ້ ໝີ ໝີ ຕານັ່ງນີ້ເດ້ ໝີ ໝີພູເດ້ ນີ້ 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 ນັ່ງຢູ່ນີ້ເປັນເກາະຢູ່ນີ້. ປ່ອຍໝ່ຳ ໝ່ຳ ໝ່ຳ ໝ່ຳເກັ່ງ.
ແຊບທີ່ສຸດຕົວນີ້.
ແຊບເລີຍລະ ລອງຊິມເບິ່ງດູ ແຊບຢູ່.
ເລ່ນຕົກແຕ່ງ
ລອງຊິມເບິ່ງດູ.
ວ່ານ້ຳຈິ້ມອະໄລນະ.
ກໍບອກວ່າແຊບ ນ້ອງໄປລະ.
ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງນິຊາຫົວເລີຍ ຄາບູດຢູ່.
ນອນບໍ່ຊື່
ເພິ່ນນັ່ງເຮັດຫຼັງກົງ.
ເຂົາຮຽກວ່າ
ນອນບໍ່ຊື່ ນອນບໍ່ຕື່ນ.
ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ
ຕອນເຈົ້າຂອງນະ
ຮັລໂຫຼ
ຍັງນອນ
ຮັລໂຫຼ ໄດ້
ນອນ ມື່ນຕາແລ້ວກໍນອນຕໍ່ ເຂົາເປີດປະຕູຈັ່ງຕື່ນ.
ມັນຟັງໄດ້ເວົ້າ ເຫັນຕາແມັບໆ ລະກັນ. ຮັລໂຫຼ
ເປັນໄງ
ຮັລໂຫຼ
ຕື່ນ ຕື່ນແລ້ວ.
ຮັລໂຫຼ
ຫູດີຈິນະ. ເດັກນ້ອຍຄົນອື່ນເຂົານອນກໍຊິຕື່ນ ເອີຍ ນອນແລ້ວຕື່ນ.
ໄດ້ຍິນສຽງຫຍັງຕື່ນເບິດ ຂະໜາດຈ້ອງຍັງຕື່ນ ແບບເພິ່ນນອນແລ້ວກໍໄປຈ້ອງຕື່ນ.
ນີ້ ນີ້ ປັບ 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 ຮັລໂຫຼ ຍ່າບໍ ຍ່າເອີຍ ຍ່າເຮັດຫຍັງຢູ່ ຍ່າ ຮັລໂຫຼແມ່ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ. ຈະເອ ຍິ້ມຫຍັງ ຍິ້ມຫຍັງດຽວນີ້ ຍິ້ມຫຍັງດຽວນີ້ນະ. ຮະ ວະ
ໄມ່ໃຊ່ອັນນີ້
ປ້າ ອະ ປະ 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 ປະ
ກິນໄດ້ບໍ່
ນິຊາ ນິຊາ ເອະ ເລັບບໍ່ໄດ້ກໍເຈັບໆເນາະ ບໍ່ທຳມະດາເດ້ເລັບເພິ່ນ. ເອີ ເອື້ອຍທິນໂຕຊິໄປເສຍສົດບໍມື້ນີ້? <laughs> ເອື້ອຍທິນໄປເສຍສົດ ຫຼິ້ນນຳຜູ້ບ່າວເອື້ອຍທິນ.
ຜູ້ບ່າວທາງໃດ?
ຜູ້ບ່າວຄົນໄທບໍ? ແຕ່ກໍມີເບິດຜູ້ບ່າວເພິ່ນ.
ຜູ້ບ່າວເພິ່ນຫຼາຍຄົນເນາະ.
ເດ້
ມີແຕ່ຜູ້ບ່າວ.
ຂ້ອຍຢາກເສຍສົດເດ້ ມັນວ່າ <laughs> ຢາກມີຜູ້ບ່າວ ຢາກເສຍສົດ ມັນວ່າ. ໂອ້ ກະເທີຍເອີຍ ຈະເມື່ອຍນຳໂຕເດ້.
ເສຍສົດກໍໄປຂອງໝົດ.
ລົມນຳຜູ້ບ່າວສອງສາມມື້ ຜູ້ບ່າວ ໂອນ ເຕີມເງິນໃຫ້ໜ່ອຍໄດ້ໄໝ?
ເປັນວຸດ.
ຕຶງເອີຍ ເອົາຕຶງເອີຍ ເອົາຕຶງເອີຍ.
ນາງກໍງາມຢູ່ໄດ໋ນາງ.
ງາມຢູ່ ງາມ ກະເທີຍງາມ.
ເອີ ນາງແບບວ່າ ນາງກໍຄືແມ່ຍິງຫັ້ນນະ ບໍ່ນີ້ປານໃດ. ມື້ນັ້ນຄືເຫັນຍາຍນິວບໍ່ ຄືຈ່ອຍໆແທ້ຍາຍນິວ.
ຍາຍນິວຂີ້ຮ້າຍແລ້ວດຽວນີ້.
ເອີ
ກະເທີຍຖ້າເຖົ້າແລ້ວມັກເປັນແນວນັ້ນເດ້.
ຈ່ອຍໆ ຈ່ອຍໆ ດຳໆນະ ແຕ່ກີ້ລາວຍັງຂາວເນາະ. ເຂົາພູດເຖິງວ່າ
ແຕ່ອີທິນກໍຄັນບໍ່ຂາວກັນແນວນັ້ນແຫຼະ. ເອີ ມັນໄດ້ຄວາມຂາວຊື່ໆ ໃຜແນ່ກໍມັນຂາວ. ເອື້ອຍເມ ເອື້ອຍນິວກໍແຕ່ກີ້ເຂົາມາງາມ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ
ອາຍຸຫຼາຍຂຶ້ນແລ້ວກະ
ເສີມນອກເສີມນົມນະ.
ອາຍຸຫຼາຍຂຶ້ນເດ້ ຫຼາຍຂຶ້ນ ອາຍຸຫຼາຍ.
ຈ່ອຍ
ຈ່ອຍແລ້ວດຽວນີ້
ຈ່ອຍໆ ດຳໆ ແລ້ວກໍຕະກີ້
ໜັກເອື້ອຍເມອີກ ດຽວນີ້ຈ່ອຍໆ ດຳໆ ເອື້ອຍເມຍັງງາມຢູ່ເດ້. ຕັກປຸ້ນ
ແບບຈ່ອຍໆ ດຳໆ ແບບຂີ້ຮ້າຍເລີຍ ແຕ່ກີ້ລາວຍັງງາມນະ ເຫັນລາວແຕ່ກີ້ງາມນະ ອ້ວນ.
ໂອ້ຍ ຢາກໄດ້ອັນນີ້ ຄືນໃຫ້ ເອົ້າ ຍ່າງຂຶ້ນມາ ຢາກໄດ້ໝອນ ໝອນຂຶ້ນ ເກົາຫົວແລ້ວແພດ ນອນແລ້ວບໍ່ແພດເອີຍ ເບິ່ງທ່ານະ ເຮັດຫຍັງໃຫ້ອຸ້ມ ອຸ້ມບໍ່ ອຸ້ມບໍ່ ກໍຢາກໃຫ້ອາອຸ້ມບໍ່ ກໍບໍ່ບອກເລີຍ ອີໝານ້ອຍໆ ອີໝານ້ອຍ ເຮີ້ຍ ກະໂປະ ໝ່ຳ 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 ຈຸດບອຍ ຈຸດບອຍ ໝ່ຳ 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 ຈຸດບອຍ ຕຶງຕຶງ.
ວັນທີ 1 ຫໍ່ເຂົ້າ ຫໍ່ເຂົ້າໄປເດີປະດິນ.
ໄດ້ລະບໍ່ ວິດີໂອກໍໄດ້ຮອດ 20 ນາທີ.
ໃຫ້ອັນຍາຍເຮັດຕົ້ນໃຫ້ ຫໍ່ເຂົ້າປະດັບປະດິນ ຫໍ່ເຂົ້າສານ.
ໄປໃສ ຮະ ລາຢາກໄປໃສ? ຮະ ລົດມາແຕ່ໃສ? ຮະ ລົດມາແຕ່ໃສ? ລົດບຶນໆມາແຕ່ໃສ? ຮະ ລົດມາແຕ່ໃສ?
บ๊ายบาย มัมมัม
บ่
บ่แซ่บ
อะไรบ่แซ่บ
หวานโพด
ฮะ
ว่าเป็นไงวะ เอามา
หัวไหม หัวไหม หัวมัน
แล้ว
หัวไหม
กินเบิด
ณิชานั่งท้องหายใจบ่ออกเลย โอ้ มาอุ้มมา
ทำภูเขา นอนลงจะตีอ่ะ
Good boy มัมมัม ลุก แซ่บ
ไปหากล้องก่อนนะ
โอ้ ไม่หรอก
บ่เฮ็ดหยัง หาทาจังเลย
เดี๋ยวเห็นมาพี่เดี๋ยวนี้ยังวะ
กินข้าวอยู่ก็ถ่าย ฮ้อนบ่ลูก กินข้าวอยู่ก็ถ่ายเนาะ ณิชา ณิชานอนอยู่ก็ถ่าย ณิชาไม่เป็นส่วนตัว
Goodbye มัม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 
เดี๋ยวให้พ่อหอมได้ไหม
มันอยู่อันปักมัน
พ่อหอมเฮ็ดหน้าหยิกอะ
ความเด็ด เด็ดอีกหน่อย
เงย
เอาจังไง เอาจังไง เอาจังไง
ว่าสิโหลดยอดอะไรตอน
จังไง
ไปตัดสิ
เอ้ย
หาตัดผม ตั้งแต่มีลูก
สิเล่า อันว่าสิเล่าอัน
เสริมสวย
อีนายอันข้างฮ้านไอ้เจ้านายฟังกะพออันนั้นแล้วเด้อ ขี้คร้านเล่าแล้ว ยายบ่เล่า
มาแล้วนี่
มาแล้ว มาแล้ว กวนอีกแล้ว เว้าให้เฮาอีกเลยเด้ เป็นบ้า เว้าให้ตลอด เฮ็ดใส่ตลอด
ยังบ่สนใจ
มันค่อยบ่ตอบบ่โต้หยังเลย เป็นบ้าแล้วบ่ ยินเขาวอดฟัดเถอะ คนเฮานี่ก็ได้ ก็บ่ให้เปิดเพลงกับข้อย
แล้วเขาไปคือบ่เห็นอยู่
เราบ่มา มาจอบเบิ่ง มาจอบเบิ่งเวลาเบิ่งของเนี่ยแบบนี้นะ ตัวเองขายคือหมู่เนาะ หมู่เอามา หมู่เอาสินค้าหมู่มา บัดเพิ่น บัดเป็นอันสิตายเข้าเนาะ ก็มันของขายเขาเนาะ ตัวเองอยากเอามา เอามาก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ามันต้องชนกับเขาแน่นอน ก็เว้าให้ข้อยว่าแบบขาย ข้อยละขาย 890 เนาะ ข้อยละเว้า ข้อยออกไปใส่หุ้น แล้วเว้าลูกน้องเพิ่นออกมา ออกมาได้ ออกมาสองคนเลย เว้ากับลูกน้องว่าขาย 790 เลย วันนี้ลงไปตั้ง 50 ตัวได้ เพิ่นอ้างได้ ລົງເທົ່າໃດກໍລົງແຫຼະເນາະ ຈະຂາຍໄດ້ກໍດີແລ້ວເດ້. ຂ້ອຍກໍຍ່າງເຂົ້າໄປ ຍ່າງເຂົ້າໄປຮອດຮ້ານ ແລ້ວຂ້ອຍລະເປີດເພງ ແລ້ວຂ້ອຍລະລີດຜ້າ ເພິ່ນຢາກຮ້າຍຂ້ອຍ ຂ້ອຍລະເປີດເພງອັນບູຊາພະພິຄະເນດຫັ້ນນະ ເປີດສຸດໆເລີຍ. ເປີດໃສ່ຂ້ອຍນະ. ໂອ້ ຊິໄດ້ບຸນຢູ່ບໍ ຫຼືວ່າຊິໄດ້ບາບບໍ ຄັນເປີດເພງພະເພງເຈົ້າໃສ່ຄົນນີ້ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ດອກບຸນ ຄືຊິໄດ້ບາບ. ເຄີຍຍັງຫົວເນາະ.
ເມື່ອໄປຈົບ
ສຳເລັດ ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ລະ ໄດ້ແຕ່ສ່ຳນັ້ນລະ.
ເອົາຂາຍຂອງເຮົາ ເຮົາກໍຂາຍຂອງເຮົາ ສ່ວນຂອງໃຜຂອງມັນ.
ລູກຄ້າພັດຫຼາຍ ຊັ້ນເຂົ້າຮ້ານຂ້ອຍມື້ນີ້ຂ້ອຍຂາຍດີເນາະ ແຮງຊິຕາຍເຮົາອີກບາດນີ້. ຮ້ອນລົນ ປຸດປຸດປຸດປັດປຸດປັດ ຖິ້ມໂຕະຖິ້ມຕັ່ງ <laughs> ສຸດເລີຍ. ຂ້ອຍເຫັນຂ້ອຍຢູ່ສຸດເລີຍ ພີ່ເຂົາຂາຍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເປັນນິໄສແບບນັ້ນເດ້ ເຊີຍໆ ຂ້ອຍ ຂາຍໄດ້ກໍຂາຍໄປ ມື້ນີ້ເປັນມື້ຂອງສູເຈົ້າ ມື້ໜ້າກໍເປັນມື້ຂ້ອຍ ມັນກໍຕ້ອງມີມື້ຂອງໃຜຂອງມັນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຊີຣຽສ ບໍ່ໄດ້ຄຽດອີ່ຫຍັງ.
ມືໃຜມືມັນ ແຕ່
ມັນກໍຄິດເທົ່າລະ.
ແມ່ນ ມັນກໍເປັນຮ້ານໃຜຮ້ານມັນຢູ່ແລ້ວ ເຮົາพูดถึง ຖ້າຕົວເອງ ຄັນຄົນມັນຄິດໄດ້ ເຂົາເອົາແບບນີ້ມາ ເຮົາຄວນເອົາແບບໃໝ່ມາ.
ແຕ່ມັນເປັນງານປ້າຍຮ້ານຂ້ອຍເດ້ຊັ້ນ ອັນນັ້ນເພິ່ນກໍໄປເອົາມາເດ້ຊັ້ນ ຂອງບີທີນະ ເອົາມາກໍໃຫ້ຊົນ ມັນກໍຕ້ອງຊົນເນາະ ແລ້ວຕົວເອງໄປເອົາຄືໝູ່ມາເນາະ ມັນເປັນງານປ້າຍຂອງໝູ່ ຂາຍມາແຕ່ດົນລະ ຕົວເອງຢາກເອົາ ລັກເອົາມາ ລັກເອົາມາແລ້ວກໍເຮັດແອບໆໄວ້ທາງໃນແຫຼະ. ແລ້ວມື້ນີ້ເພິ່ນເຫັນແລ້ວຂ້ອຍລະຂຶ້ນຫຸ່ນເນາະ ຂ້ອຍກໍຂຶ້ນຫຸ່ນແລ້ວເນາະ ຂອງຮ້ານຂ້ອຍມາ ໄປຂາຍໝົດກ່ອນກັບຜູ້ນັ້ນເນາະ ແລ້ວແຕ່ລູກຄ້າໄປຊື້ ຊື້ໃສກໍຊື້.
ອ້າວ ຄັນນາງຂາຍ
ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຮູ້ວ່ານາງຂາຍເທົ່າໃດ ແຕ່ຂາຍ 800 ຮ້ານຂ້ອຍຂາຍ 890 ຢູ່ແລ້ວ ລາວບໍ່ໄດ້ບວກແພງດອກຄ່ະ ລາຄານີ້ມາແຕ່ດົນລະ.
ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ ເພິ່ນຊິລົດ ອັນມັນເປັນ
พี่ฟ้าเราก็ยังบอกว่าช่างเขาเถอะน้องใจ ถ้าเขาขายเหมือนเรา แล้วเขาขายราคาเท่าเราได้อะ ก็ให้เขาขายไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะจนมุมเอง ถ้าเขาขายเท่าเราอะ เราว่าแนวนี้เลยเด้ ถ้าเขาขายราคาเท่าเราอะ ปล่อยเขา เขาอยากขายก็ให้เขาขาย ນີ້ວ່າຊິເມົາໃຫ້ລາວຟັງ ບໍ່ໄດ້ເມົາຊ້ຳ ບໍ່ຢາກເອົາຄວາມຄຽດໄປໃສ່ລາວດອກ ຂາຍ ມັນກໍຄຽດຢູ່ແລ້ວ ຂາຍຂອງບໍ່ໄດ້ ມື້ໄດ້ມື້ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ງຽບແລ້ວ ລາຄາງຽບ.
ແຕ່ວ່າສອງມື້ນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ 7-8 ພັນ.
ຮ້ານອາຄານັ້ນທີ່ເປີດສາຂາໃໝ່ ແຈ້ງວັດທະນະ ໄລ່ຄົນອອກຫົກຄົນ.
ນີ້ຢາກນອນອີ່ຫຼີໄດ໋ນະ ຫາວສອງສາມຮອບລະ. ອີຫຼ້າຊິນອນຕິ? ເອົາຊິເອົານອນ.
ໄດ້ເບິ່ງມານີ້ ເບິ່ງ ເສຍກັນເປັນນີ້ນະ.
ເປັນວຸ້ນ. ຊີມເບິ່ງ
ອັນນີ້ຄືອະໄລ?
ຖ້າມັນບໍ່ສົ້ມມັນກໍຊິເປັນ.
ມັນຄືຫຍັງ?
ມັນບໍ່ໄດ້ສົ້ມ.
ມັນເຕົ້າຫູ້.
ຖ້າບໍ່ສົ້ມມັນບໍ່ໄດ້ເສຍ.
ມັນຄືເປັນກ້ານວະ?
ເອົ້າ ກໍມັນຂ້ນ ເຂັ້ມຂຸ້ນເນາະ ກົ້ນຖົງເນາະ.
ກິນໄດ້ຢູ່.
ກິນແລ້ວຂີ້ຈູດເທົ່ານັ້ນລະ.
ບໍ່ກິນກໍຄັກ
ນະ. ອີຫຼ້າຊິນອນຕິ?
ຄືວ່າຫາວອດວອດສອງວອດສາມວອດ.
ໄວ້ໂລດ.
น้ำตึ๊ดเลย อ่ะ ตึ๊ดเลย น้ำ น้ำ น้ำตึ๊ดเลย แน่ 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 แน่
อันนี้อยู่
ไง อ่ะ นอน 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 เดี๋ยว อ่ะ ไหว เตะ เนาะ
ที่มันจะหรอ ปิดแล้วฟ้านะ เดี๋ยว ไปแล้ว กูได้ซื้อมากินอยู่สี่คำ ขวดหนึ่ง มาหมักกินเอง กูอยู่กับพ่อมึงเลย ไปซื้อขวดหนึ่ง
อ่ะ บายบายในกล้องได้ไหม บายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามณิชาหน่อย กดคอมเมนต์ทักทายกันได้ วันนี้บายบายก่อน ณิชานอนละ